ครับเดี๋ยววันนี้พามาชมนะครับ ชุดนะครับ ติดตั้งภายในวัดนะฮะอันนี้วัดอะไรเนี่ย วัดหาดเล็บยาวนะครับอำเภอวังม่วงสระบุรีนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าติดตั้งภายในวัดจะเป็นยังไงจะเป็นชุดฮอนนะฮะหลวงพ่อไม่เน้นเบสไม่เน้นอะไรแต่เน้นไม้นะฮะไม้ลอยนะครับ สองชุดนะสี่ตัวแล้วก็ไม้สายอีกสองชุดนะเดี๋ยวมาดูระบบภายในวัดกันนะครับผมติดตั้งนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์ก็เดินทางมาสระบุรีนะครับ วันนี้สองชุดนะครับไปส่งอยุธยามาแล้วหนึ่งชุดเดี๋ยวตามไปชมกันครับ ก็ มาดูชุดเครื่องปรุงนะครับที่เราจัดนะฮะก็ประมาณนี้เลยนะครับแหลกสามฝานะฮะ ปลั๊กไฟนะฮะไมค์ลอยสองชุดนะคอสสามทางแล้วก็ power เอฟ เอ็กซ์ พันขับแหลมนะครับหกร้อยขับแหลมพันขับฮอนนะแล้วก็เบสนะพันสอง
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อที่มนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสองเหรียญพันล้านที่พ่อ จึงฟ้า ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาลสิ่งที่เคยติดแค่คิดผิดพลาด ทุกฝันบนพ่อให้ช่วย บาปที่เคยทำเจ็บที่เคยโดนไม่พ้น ความโศกฐานะที่ยังหลง พ่อรวยโปรดช่วย คุ้ม
ก็ประมาณนี้นะครับ ไมค์ลอยก็สี่ตัวนะครับชุดนี้หนึ่งสองสามสี่แล้วก็จะมีชุดไมค์สายอีก นะฮะสองชุดนะฮะก็ต้องใช้ไมค์หลายตัวเพราะว่าอันนี้จะอยู่ในศาลา นะครับในศาลาเพื่อจะเพิ่มเพิ่มออกไปด้านนอกเพื่อด้านนอกจะได้ยินนะครับชุดในศาลาก็มีอยู่แล้วนะครับแต่จะเป็นตู้ประมาณนี้นะฮะ ก็ เพิ่มชุดกลางแจ้งข้างนอกนะครับจะเป็นฮอนนะครับประมาณนั้น รายละเอียดก็ตามนี้เลยตัวนี้ใช้ mix แปดนะครับ เอ็ม จี พี แปด เอ็ม จี พี แปด นะครับเป็น mix เอ็ม จี แปด ใช้ครบเลยนะครับไมค์ลอยสี่ตัวไมค์สายสองตัวแล้วก็เปิดเพลงสองช่องบลูทูธ ยู เอส บี ต่างหากแล้วก็เราลิงก์ลิงก์เพื่อไป ต่อชุดเก่านะชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่อยู่ภายในนะเราลิงก์เพื่อเอา mix มาคุมนะในกรณีแบบใช้ด้วยกันพร้อมกันหมดนะ ปลั๊กไฟปลั๊กไฟจะเป็น S
เสียที่บ้านค่าไฟยังไม่มีจะจ่ายแล้ว
เอสทีสิบ เอส ที สิบ ตัวท็อปเลยคุมทั้งหมดนะฮะแล้วก็ไมค์ลอยตัวนี้จะเป็นตองห้านะครับสองชุดนะตัวนี้จูนขึ้นได้นะครับเราสามารถจูนให้ขึ้นไม่ตรงกันได้นะครับสองชุดเลยแล้วก็ cross สามทางนะครับตัวโมของ Storm นะครับตัวนี้ตัวแรงเลยนะครับผม แล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ หกร้อยขับแหลมนะครับข้างละสามแล้วก็ เอฟ เอ็กซ์ พันขับ horn ข้างละสี่ตูดนะครับปากหนึ่งมีสี่ตูดนะครับแล้วก็
เนี่ย ล้วนพอพอปรับแค่สองตัวนี่พอเพลงนะ
เอฟ เอ็กซ์พันสองนะฮะขับเบสข้างละใบ นะครับผมก็ประมาณนี้สายต่อทั้งหมดสายจะให้ไปสองอ่าเป็นสายคู่นะฮะผม horn ก็จะเป็น เอส เอ นะครับ
เกิดที่ก็กะย้อนว่า
เดี๋ยวพี่เบาก่อนพี่เบาให้ผมหน่อย
ย้อนมนต์พลา
เดี๋ยวเบาก่อนนะแป๊บหนึ่งครับก็แหลมจะเป็นตัวนี้ นะฮะเป็นกล่องละสามดอกตัวนี้จะเป็นงานโฟเมก้านะฮะหุ้มโฟเมก้าสีนะสีนี่คือเลือกได้นะครับแต่ตอนนี้มาภายในวัดนะครับพระอาจารย์ก็จัดสีส้มนะ อ่าอันนี้ นะฮะจากสระบุรีนะพระอาจารย์ก็ไปเลือกถึงร้านเลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนะผมก็จัดเซตให้นะฮะก็แหลมจะข้างละสามดอกนะครับใช้ เอฟ เอ็กซ์ หกร้อยขับข้างละสามดอกนะฮะจะเป็นขอบเหล็กโฟเมก้าส้มนะฮะนี่ฮะ แล้วก็ Speakon Storm นะฮะแล้วก็ horn จะเป็นปาก เอส เอ นะฮะยี่สิบเอ็ดนิ้วนะสี่ตูดนะตัวนี้ข้างในมีสี่ตูดนะใส่ตูด Storm เอส ที ห้าสิบห้านะครับสี่ตูดนะครับอีกคู่หนึ่งก็เป็นแปดแล้วก็มาพิเศษนะครับเป็นตู้เบสนะครับสวยงามมากเลยนะครับตู้เบสนะฮะเบสสิบแปดนิ้วกระแทกข้างตะแกรงปั๊มโฟเมก้าส้มหูยกเหล็กขอบเหล็กนะครับโลโก้ Storm ดอก Storm สีระเบิดหนาๆนะครับผมแบบนี้เลย นะฮะ ก็ประมาณนี้ชุดนี้ก็ งบน่าจะ ชุดนี้ถ้าเพิ่มตู้เบสนะครับเพิ่มตู้เบสเป็นสี่ใบนะฮะกำลังสวยเลยนะครับแต่ตอนนี้พระอาจารย์เขาไม่ต้องการเบสมากมายครับก็สองใบพอนะฮะ ถ้าใครต้องการเบสเพิ่มก็จัดได้โฟเมก้าเนี่ยสามารถเลือกสีได้น้ำเงินเขียวแดงเหลืองม่วงครับทำได้ทุกสีนะครับ ก็ประมาณนี้ที่วันนี้เรามาจัดส่งนะครับวัดหาดเล็บยาวนะฮะอำเภอ อำเภอท่าม่วงครับอาจารย์อำเภออะไรนะ วังม่วงโอ้ขอขอโทษทีครับอำเภอวังม่วงนะฮะสระบุรีนะฮะวันนี้ก็เดินทางมาถึงเลยนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับก็ คร่าวๆชุดนี้รายละเอียดเรื่องไมค์ลอยนะครับตู้ rack นะครับก็จะจะเยอะนิดนึงครับชุดนี้จบอยู่ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทนะครับถ้า เพิ่มเบสนะครับแล้วก็เพิ่ม power bass นะครับน่าจะ เบสเป็นสี่ horn สองแหลมแบบนี้นะครับน่าจะจบประมาณแสนน่าจะได้ตัวนี้มันจะเรื่องไมค์จะเยอะนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าในวัดต้องการใช้ไมค์เยอะนะมกทายกหลายคนเลย นะ <laughs> ครับก็ประมาณนี้ไมค์สายอีกสองชุดไมค์สายยี่สิบห้าเมตรนะครับกรณีไมค์ลอยไม่ดีหรือว่าไม่ทันก็ใช้ไมค์สายได้ก็ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับวันนี้เราก็ เดินทางมาอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่ได้มาจัดเซ็นจัดส่งกันนะครับ อีกหนึ่งชุดนะที่ต่างจังหวัดนะฮะนานๆเราจะได้ออกมาทีหนึ่งนะครับ ก็อยู่ที่เราสะดวกหรือว่าเราคุยกันว่าเราจะมาจัดส่งที่ไหนนะชุดนี้เป็นชุดสามทางนะครับ mix ใช้ mix คุมเลยนะครับไมค์นะครับ ตัวนี้เน้นไมค์ก็คือหกลายเลย หกลายไมค์แล้วก็อีกสองช่องเปิดเพลงนะครับบลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกต์พร้อมแต่ที่วัดไม่แนะนำให้ใช้เอฟเฟกต์เพราะว่าการสะท้อนการก้องของห้องก็ก็ก็โอเคแล้ว ถ้าเราไปเปิดเอฟเฟกต์ใช้อีก มันก็จะสะท้อนกันไปใหญ่ อันนี้ก็อยู่ที่อ่า มือ mix ว่าจะได้แค่ไหนนะครับ ถ้า mix ได้ก็เปิดได้เอฟเฟกต์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับชุดนี้เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับ นะครับผม สวยๆครับ Microtech cross เรียบร้อยนะ power เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะเน้นไฟให้มันเข้ากันทั้งหมดทั้งชุดทั้งเซตนะครับ ประมาณนี้ ก็ แจ่มเลยชุดนี้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับ สองปากก็เอาอยู่นะครับ ดังเป็นกิโลแน่นอนนะครับ ตามนี้ใครสนใจก็ติดต่อนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ก็ มาสระบุรีนะครับ ผมก็ เบอร์โทรด้านล่างแล้วก็เฟซด้านบนเลยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวจะเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ